สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับช่องคนเทาๆ Channel นะครับ หลังจากห่างหายจากการ นั่งบ่นไปสักพักนะครับผม เรียกว่านานพอสมควรนะฮะ ก็ จากที่เห็นคลิปที่โพสต์ล่าสุดนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน ในสนามมทบ 25 นะครับที่มีปืนหลากหลายรุ่นหลากหลายขนาดนะครับไปลงแข่งขันกันนะครับส่วนผมเองนะครับผมก็ไปลงแข่งขันในรุ่น cz457 นะครับ จริงๆมันไม่ได้จำกัดเฉพาะรุ่น cz457 นะครับแต่มันจำกัดเป็นรุ่น ปืน Hunter นะครับผมลำกล้องบางนะครับเป็นปืน standard นะครับผม ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนจากพันท้ายแต่งนะครับเป็นพันท้ายตัวเดิมนะครับผม ตัวนี้นะครับเพื่อ ลงแข่งขันในระยะ100เมตรติดกล้องเล็งนะครับ ก็เป็นผลงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมได้มา1ถ้วยรางวัลเหมือนกันนะครับ ทีนี้ จากคลิปล่าสุดที่ไปแข่งอุบลมานะครับผมก็คลิปนั้นก็ให้น้องมีภูเป็นคนลงแข่งขันในรุ่นศูนย์เปิด50เมตรนะครับ ก็ พอดีกับการแข่งขันแมตช์ของมทบ 25 นะครับผมที่ต้องใช้พันท้ายเดิมด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยใช้ลากยาวมาเลยนะฮะ รอบที่แล้วที่ใช้ศูนย์เปิดนะครับผมก็จะมีแค่ตัวปืนนะครับถอด รางถอดกล้องออกนะครับผมแล้วก็ใช้ศูนย์เปิดแต่ตัวนี้ติดกล้องมันใช้ศูนย์เปิดไม่ได้นะครับเพราะว่า ตัวกล้องเล็งจะไปติดกับศูนย์เปิดนะครับผม แล้วก็ เพื่อให้ง่ายต่อการยิงศูนย์เปิดก็จะเป็นต้องใช้พันท้ายตัวเดิมนะครับเพราะเล็งศูนย์เปิดค่อนข้างง่ายนะครับผม ทีนี้พอมาสนามมทบ 25 นะครับก็แข่งระยะ100เมตรศูนย์เปิดแต่ว่า พันท้ายเดิมเนี่ย มันไม่สามารถแนบกับแก้มเราได้ค่อนข้างลำบากนะครับก็เลยจำเป็นต้องหา หมอนรองพันท้ายนะครับซึ่งกติกาไม่ได้ห้ามนะครับขอแค่ให้เป็นพันท้ายเดิมลำกล้องเดิม ติดตัวปืนนะครับสามารถใช้ขาซ้ายได้นะครับขาซ้ายตัวนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนมาเป็นที่สามารถปรับโยกเอียงซ้ายขวาได้นะครับ ตั้ง center ปืนให้อยู่ในระนาบ เดียวได้นะครับผม ก็ หนึ่งสนาม ในสนามเนี่ยมี กติกาอยู่ พอสมควรนะครับผมก็คือหนึ่งละตัวปืนนะต้อง standard จากโรงงานเท่านั้นนะครับ สามารถวาง bedding ได้ นะครับแล้วก็ตั้งไกลได้แต่ว่าห้ามเปลี่ยนอุปกรณ์ใดๆนะครับ ที่ให้เปลี่ยนไปจากโรงงานเนาะอันนั้นนั่นก็คือกติกาเบื้องต้นนะครับผมโดยเฉพาะตัวสต็อกนะครับห้ามเปลี่ยน กะโหลกลำกล้องห้ามเปลี่ยนนะครับแต่ว่าสามารถตัดลำกล้องได้ให้สั้นลงได้อันนี้ กติกาไม่ได้ระบุนะครับสามารถใช้หมอนรองแก้มได้นะครับใช้กล้องรุ่นไหนก็ได้หรือมีขาทรายก็ได้แต่เป็นรุ่นศูนย์เปิดเนี่ย ห้ามใช้ขาทรายนะครับแล้วก็ห้ามวางตัวปืนติดโต๊ะนะครับผมแล้วก็จะมีรุ่นอื่นๆรุ่นลำกล้องหนา standard แล้วก็รุ่น Modify นะครับก็จะแบ่งเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปแล้วก็มี223 7.62 308 สามารถลงแข่งได้นะครับแต่อันนั้นจะแบ่งเป็นรุ่นไปนะครับผมส่วนลูกกด.22เนี่ยสามารถยิงได้ในระยะ100เมตรและ200เมตรนะครับ ก็มีผู้เข้าแข่งขันจำนวนมากนะครับสนุกสนานกันพอสมควรแต่อากาศร้อนมากแล้วก็ลมแรงมากนะครับผม
3 นาทีนะครับ พร้อมนะครับ เริ่มยิง
เจ้า
10 วินาทีผ่านครับ
ช้าไม่ต้องรีบเวลาเหลือเยอะมาก เอาพี่เจ้า เอาพี่เจ้า โอเคสวยเอ็ก ช้าๆลูกช้าๆ2 x 3 x ช้าๆลูก8 4 x 4.8
ไม่ได้เลย
รีบ
นั่นไม่ดีหรอกแล้วมันน่าจะ
ลมเหรอ
ลมไม่ได้รีบลูกนี้นะที่ออกไปไม่ได้รีบ
เออ
กูเห็นกูดูไกลอยู่
มันเดียวเลย
ใช่ดูไกลลม
พระเจ้าใครเก่ง
ไม่เกี่ยวกับตั้งใจ
ถ้างั้นหนูต้องรอแป๊บหนึ่งนะเพราะป้าบอกว่ายิงก็ค่อยยิงเด้อเดี๋ยวป้าจะดูลมให้
เพราะลมยิงเดียวกูเห็นแล้ว
เป้านี้ผมไม่ได้มันหลุดเลยนะ
ถือว่าซ้อมไปเลยพี่
ฮะ
ลูก
แล้วซิดังตรงไหนไม่เห็นดังเลย
3 4ลูกเยอะแล้ว10
2 ทีเวลาเยอะเวลาเยอะนี่เวลามีเยอะ ไม่ต้องรีบมากก็ได้
มันดังตรงไหน
ถ้าเจอลูกสั้นหนูต้องทำยังไงหนูจำได้ใช่ไหม ปรับขึ้นแล้วก็ ปรับลง
เหลือเวลาอีก1 นาที
เดี๋ยวหนูเสร็จแล้ว
ดาวยิงเสร็จจบแล้ว ไม่ใช่ยิงเร็ว
ว่ามันเป็น
อ๋อหนึ่งอันนั้นเร็วเนาะ2 นาทีอันนั้นเร็ว
อะไร2 นาทีดู
อันนี้3 นาทีนะครับ
ไม่เวลาเลย
เนี่ยถ้าลมนิ่งๆอย่างเงี้ย
ไหว
ยิงได้เลย ต้องรอดูว่าถ้ามีลมมาชนหนูหนูจะเพิ่งยิง นะลมไม่มีหนูอย่าไปดูธงแดงหนูดูต้นไม้
30 วินาที
มีผู้ชนโต๊ะฟ้าสิลูก
หนูพูดวันนี้
มันกระเด็นไปนู่น
มานั่งนี่นั่งดีๆนั่งดีๆ พ่อยิงอยู่
ยังไม่สามชิ้นเลย
สวย
กล้องยังไม่เข้ากินวนอยู่เลย
ก็ปรับลง
กล้องกินวน
10 วินาที
ทำไมมันไปตรงกลางได้
3 เมตร 48
มันไปตรงกลางได้แต่
3 เมตร
หมดเวลาหมดเวลานักกีฬาหยุดยิงครับนักกีฬาหยุดยิงค้างลำเลื่อนครับ
ดีนะลมออก
เปลี่ยน camber plug ครับ
บอกกับมึงสิยิงได้เท่าไหร่ เลย
อย่างที่เห็นนะครับผม
โอดี
บรรยากาศการยิงก็อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้อย่างที่เห็นใกล้ๆสายตานะครับที่ผมยิงอยู่ก็คือระยะ100
โอดี โอดี
เมตรนะครับผมสำหรับปืน ลูกกดนะครับHunter ลำ หนา standard นะครับแล้วก็ Modify นะครับสามารถลงแข่งขันได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Modify เนี่ยเป้ายิงจะเล็กกว่าของ Hunter
บอกยังไง
พอสมควรนะครับผม
ไม่บอกคุณบอกให้หนูเดี๋ยว
แล้วก็ ทีนี้ระยะ200 เมตรเนี่ยสามารถใช้ปืนลูกกดตัวไหนก็ได้นะครับผมในการลงแข่งขันนะครับ
ลงให้
ก็
อยากรู้นะ
คนติดเป้าก็คงจะทรมานพอสมควรนะฮะอากาศร้อนด้วยนะครับระยะทางไกลแล้วก็
พออยากรู้อะไรถาม
ติดเป้าหลาย ระยะนะครับระยะ100 เมตร200 เมตรและ300 เมตรของไรเฟิลชนวนกลางนะครับ ก็ถ้าเทียบดูแล้วนะครับ แค่เฉพาะเวลาเปลี่ยนเป้านี่ก็พอสมควรแล้วนะครับผมถ้า
เรียน
ปืนตัวไหนที่ต้องวอร์มลำกล้องนะครับอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับก็ต้องหาวิธีแก้กันไปนะครับแต่โชคดีที่อากาศร้อนนะครับก็เลย ความร้อนจากลำกล้องก็เลยไม่หนีเท่าไหร่นะครับไม่คายมากจนต้อง
Getting
ไม่จำเป็นต้องวอร์มลำมากนะครับก็ยังพอไปได้นะครับ
yes
แล้วก็ ลมแรงนะครับ
จาก25 ปอนด์
ควบคุมทิศทางลมค่อนข้างยาก
ปอนด์นะ
นะครับผมส่วนปืนผมเนี่ยตั้งแต่รายการของ อุบลนะครับผมก็ทำมาค่อนข้างเยอะแล้วนะทั้งวาง bedding ทั้งแก้ไขปัญหาลำกล้องเอียงหลายๆอย่างนะครับ เป้าที่ผมยิงก็จะประมาณนี้นะครับผม ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบกับเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดถึงเรื่อง ตัวปืนบ้างนะครับ ว่าทำอะไรบ้างแล้วก็ ถ้าจะลงแข่งควรทำอะไรบ้างนะครับ